สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ให้ป๊าป๊าช่วยตัดกล้วย เอาโยนไว้ข้างนอกก่อน เดี๋ยวจะเอาไปใส่นี่ ใส่ในต้นมะนาว เดี๋ยวให้ป๊าป๊าลากไปด้วย แต่ให้ตัด3ต้นเนี่ย ต้นที่ตัด กล้วยไปกิน เรียบร้อย ทำไมป๊าตัดกล้วยหลายฉับจัง อ๋อ ตัดกล้วยหลายฉับมะเนี่ย <laughs> ปกติตัดฉับ2ฉับก็แน่นโค่นแล้ว ไม่เป็นไรฝึกไปเรื่อยๆ นี่เดี๋ยวให้ป๊าป๊า เก็บเข้าไปในบ้านด้วย วางไว้ในบ้านให้หน่อย ลากเข้าไป ต้น นั่นแหละ เพราะเดี๋ยวจะเอาไปทำปุ๋ยหมัก เป็นปุ๋ยหมักชั้นดีนะ กล้วยเนี่ย หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ ว่ากล้วยเขาก็ช่วยกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดินได้ด้วย เพราะเขามีสารแทนนินอยู่อ่ะ ใส่ต้นไม้น่ะ ต้นอะไรก็ได้ไปใส่ ตัดแล้วมาเลยป้า ระวังต้นไม้ โอ้ยระวังต้น ระวัง พุทรานมสด ระวังพุทรานมสด มาทางนี้ มาทางนี้ มาฝั่งนี้ดิป้า อ๋อ โอเค เนี่ยให้ป้าแบกเข้าไป แบกเข้าไปในบ้าน <laughs> อาศัยแรงป้าหน่อย ช่วยกัน ช่วยกัน ลากหน่อย สองคนตายายช่วยกันทำสวน จะได้มีผักมีผลไม้กิน แหมป้าเราแข็งแรงไหมล่ะ เดี๋ยวก็ไปฟิตเนส บรรยากาศนอกบ้านดีดี นิติบุคคลก็ดี แบบนี้ดีจัง หมู่บ้านเรา <laughs> มีความสมบูรณ์ เห็นไหม มีเพื่อนบ้านน่ารักทุกคนเลย โอ้ พี่ใหม่ พี่ใหม่ พี่ใหม่น่ารัก บ้านเรามีกรรมการหมู่บ้านที่เป็นจิตอาสา คุณเอสผู้จัดการบริษัทผู้จัดการนิติก็อุ้ยแข็งแรง ทีมงานแข็งแรง ช่วยกัน ทุกคนแต่ละคนก็ช่วยกันนะ ลูกบ้านสมาชิกบ้านก็ช่วยกันดูแลสอดส่องนู่นนี่นี่นั่น มีอีกปะ เนี่ยอีกต้นเอามีดกลับไปด้วย นี่ถ่ายให้ดู เดี๋ยวจะต้องมาสอยมะม่วง มะม่วงสุก ทยอยเก็บไปเรียบร้อยเขาก็สุกไง เราก็มาเก็บอีก เราก็จะมีมะม่วงกินเรื่อยๆ อันนี้รอกิน มะยงชิดกันนะจ๊ะทุกคน เมื่อเช้าเอาแหนแดงไปใส่ไว้หลังบ้านอะ ไปเพาะต่อเพาะขยายต่อ ไปแล้ว ให้ดูแค่นี้ นะจ๊ะทุกคน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะสู้กันต่อไปลงคลิปไปรัวๆคลิปสั้นสลับคลิปยาวป้าเอาที่สอยมะม่วงมันสอยหน่อยดิ ลงคลิปสั้นสลับคลิปยาวไปอย่างนี้แหละนะ เดี๋ยวให้ป้าเรามาสอยมะม่วงให้หน่อย ไหนดูซิมีอะไรหัวเหลืองๆหัวเหลืองๆ สรุปแล้วก็เป็น มะม่วงอกร่องอะนะ บรรยากาศดีไหมหมู่บ้านเรา หมู่บ้านเรานี้ทำไมโชคดีมากมายหลายต่อ นู่น บ้านเรามีคุณหมอ เต็มหมู่บ้านเลยสอย นั่นนั่นนั่น นั่นแหละ หัวเหลืองๆอันนี้เอื้อมถึง ได้สองลูก <laughs> พอละ เดี๋ยวเราให้เหลืองอีก เหลืองไหมเหลืองไหม ยังไปพอละป้าเพราะเราเก็บไปเยอะแล้ว มีป่ะ ดูดีๆที่ตาดีๆได้ช่วยกันดูว่าสองตายายตาไม่ค่อยจะดีนะ เท่าแล้ว พอแล้ว ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราเบิ่งก่อนมีอะไรเหลืองๆหัวเหลืองๆนี่เหลืองยัง ไม่เป็นไรเหลืองแล้วเดี๋ยวก็ ออกมาสอยต่อ ปลูกของที่มันกินได้เห็นไหม อันนี้ตัดไปแล้วเริ่มแตกแล้วนี่ ได้ฝนไปเริ่มแตกแล้วคะน้าเม็กซิโก ป๊าป๊าเก็บอะไร หักเสร็จแล้วก็มาใส่ต้นมะยมเลยเนี่ยพวกเนี้ยหักเสร็จแล้วใส่ต้นมะยมเลย เป็นปุ๋ยชั้นดีอะพวกพืชผักต่างๆพวกเนี้ย เนี่ยวันนั้นที่ทำไป เป็นปุ๋ยชั้นดี โอ้หญ้าขึ้นแล้วเนี่ยจะมองไม่เห็นมะม่วงแล้วเนี่ย นี่ ต้นมะม่วง เห็นไหม ต้นมะม่วงที่เขาปลูกไว้ตอนนี้หญ้าจะเริ่มแซงแล้วเห็นไหม แต่โอเคอะถ้าปลูกหน้าฝนก็น่าจะรอดอยู่เพราะว่า เขาจะแข็งแรง ไปละ งานเยอะทำงานต่อลุยสวนต่อนะจ๊ะ สู้ไปด้วยกัน พี่หอยทาก เยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลม เอาน้ำเกลือมาลดราด ก็ตายหมด แค่นี้นะ